ทำไมหุ่น toy animatronic ในตัวอย่างหนัง Five Nights at Freddy's ภาค สอง ถึงเกิดบ้าคลั่งและไล่สังหารคนขึ้นมา หลังจากที่ลงคลิปล่าสุดไป ก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งสงสัยว่าทำไมพวกหุ่น toy animatronic ถึงเกิดบ้าคลั่งได้ขนาดนี้ ซึ่งผมก็ได้ตั้งทฤษฎีไว้ว่า หลังจากที่วิลเลียมออฟตันในร่างสปริงบอนนี่ฟื้นกลับมา และได้ทำลายพวกหุ่นเฟรดดี้จากภาคแรกไปแล้ววิลเลียมออฟตันก็น่าจะมุ่งหน้าไปที่ร้านของพวก toy animatronic ที่ถูกทิ้งร้างไว้ และก็อาจจะได้ไปควบคุมพวกหุ่น toy animatronic ให้ออกไล่ล่าคนนั่นเอง ในตรงนี้ก็อาจจะไปคล้ายกับเกม Five Nights at Freddy's ภาค Security Breach ที่หุ่นแกมล็อกทุกตัวในร้าน โดนไวรัส Glitchtrap แฮกระบบนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าพวกหุ่น toy animatronic ไม่ว่าจะในนิยายหรือในเกม มันจะเป็นหุ่นจำพวกที่ไม่มีวิญญาณเด็กสิงอยู่ แต่มันจะทำงานผ่านระบบ เอ ไอ โดยใช้ระบบสแกนใบหน้านั่นเอง ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าวิลเลียมออฟตันในร่างสปริงบอนนี่อาจจะเป็นคนควบคุมพวกหุ่น toy animatronic ให้ออกไล่ล่าคนตามตัวอย่างก็ได้ และในกระดาษที่เขียนว่า Gone to fix my friend หรือที่แปลว่าไปซ่อมเพื่อนของฉัน ที่เดาว่าอาจจะเป็นแคสซิดี้หรือโกลเด้นเฟรดดี้มาแปะเอาไว้ เพื่อเตือนไมค์ก็ได้ และนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความเป็นไปได้ ที่แคสซิดี้หรือโกลเด้นเฟรดดี้นั้นจะโผล่มาช่วยไมค์สู้กับวิลเลียมออฟตันในร่างสปริงบอนนี่ก็เป็นไปได้ เพราะอย่าลืมว่าถ้าอิงจากในเกมแคสซิดี้หรือโกลเด้นเฟรดดี้นั้นเป็นวิญญาณเด็กที่แค้นวิลเลียมออฟตันมากที่สุด และถ้าทุกคนคิดเห็นกันยังไงเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ